สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวของเล่น BB กัน สำหรับตัวนี้เลย Action Army AAP-01 นะครับรูปร่างหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันหน้าตามันไม่เหมือนปืนเลยอะไรจริงๆเขามีต้นแบบของเขานะครับต้นแบบของตัวนี้ก็คือที่เป็นปืนตัวจริงเขาคือ Ruger Mark IV นะครับจะหน้าตาคล้ายกับเขาเลยแต่ก็จะไม่เหมือนแบบเป๊ะซะทีเดียวนะครับจะมีบางอย่างบางส่วนคล้าย แตกต่างออกไปนิดหน่อยนะครับตัวนี้ผมว่าค่อนข้างน่าสนใจนะ ตัวระบบ hop ระบบท่อรีดทุกอย่างเขาล็อกมาเลยคือไม่ได้ต้องกระดกกระดกอะไรเหมือนพวกรุ่นอื่นอย่าง Glock อย่างอะไรนะที่มันต้องกระดกรับนิดหน่อยเป็นกลไกของเขาตัวนี้ค่อนข้างนิ่งค่อนข้างนิ่งเลยไม่ขยับเลยทำให้ได้ความแม่นยำมาค่อนข้างมาก นิ่งกว่าดีกว่าและด้วยการสไลด์ที่มีสไลด์อยู่แค่นี้ มีสไลด์อยู่แค่นี้ทำให้เกิดความ ที่แรง recoil ค่อนข้างน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าพวกที่สไลด์ไปทั้งสไลด์เลย บางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับผมว่าค่อนข้างโอเคเพราะว่ามันทำให้ตัวปืนค่อนข้างคุมง่ายนะครับแรง recoil น้อย AAP-01 ใช้ magazine แบบ Glock นะครับใช้เหมือนของ Glock เลย ใช้รวมกันได้เป็นแบบของ Glock 17 นะครับถ้าของ Glock 19 เขาจะสั้นไปไม่ถึงแต่เป็นของ Glock 17 Glock 34 อะไรพวกนี้จะสามารถใช้กันได้นะครับ ค่อนข้างดีและ AAP-01 มีข้อดีจุดสนุกสนานของเขาก็คือ สามารถปรับเป็นระบบ auto ได้นะครับ สามารถปรับให้เป็น Full Auto หรือ Semi ทีละนัดก็ได้นะครับ มีให้เล่น บางคนอาจจะเคยเห็นที่เขา auto เลยตัวนี้ทำได้มาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ ตัวศูนย์ด้านหลังนะครับเป็นศูนย์ fiber optic ค่อนข้างโอเคเลย ค่อนข้างโอเคเรืองแสงมองในที่มืดค่อนข้างเห็นได้ดีขึ้นนะฮะดีดีมาก ตัว AAP-01 จะมี safe มานะครับไกจะเป็นไกแบบ Glock นะครับ มีเดือยเหมือนกันถ้าไม่ได้ safe ไม่ได้เข้า safe ที่ตัวนี้ไว้ก็คือไม่กดตรงกลางก็ไกก็กดไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเรากด safe ปุ๊บ เราก็ต่อให้กดลิ้นตรงกลางก็ไม่สามารถกดได้นะครับ จนกว่าเราจะปลด safe แบบนี้ ค่อนข้างที่จะโอเคตัวค้างสไลด์จะมีทั้งสองข้างนะค่อนข้างที่จะสวยงาม กดด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้อันนี้แล้วแต่ถนัดนะฮะ เสียงก็ค่อนข้างที่จะอันนี้นิดนึงเพราะว่าตัวเขาเป็น พลาสติกทั้งตัวเลยทำให้ได้น้ำหนักที่เบามากค่อนข้างเบาเลยพกติดเอวลงสนามค่อนข้างสบายครับสบาย ของแต่ง AAP-01 บอกเลยว่าเยอะมากรางด้านล่างรางด้านบนหรือจะแต่งให้เป็นสว่านไฟฟ้าก็ได้ หรือจะแต่งให้เป็น MP7 ก็ได้หรือจะแต่งให้กลายเป็นปืนยาวแบบ GBBR เลยก็ได้ ของเล่นเขาค่อนข้างเยอะฮะ AAP-01 มีทุกส่วนเลย เป็นได้ทุกอย่างให้คุณเลยจริงๆ นะครับระบบภายในค่อนข้างที่จะ ไม่ยากครับ อะไหล่ค่อนข้างที่จะมี เพราะว่าเขาใช้บางส่วนแบบกล็อกเลย ตัวนี้ผม modify มานะครับ ใส่แบริ่งมาแล้วเพื่อให้ลื่นขึ้นนะฮะทำงานได้ดีขึ้น สไลด์ก็จะสไลด์อยู่แค่นี้ อย่างที่ได้บอกไว้ครับ เขาได้ล็อกระบบ hop นิ่งเลยฮะ ระบบ hop ระบบท่อรีดนิ่งมาก ก็คือไม่ขยับไม่อะไรเลย อย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะโอเคทำให้ได้ความแม่นยำจริงๆ ควบคุมง่ายแม่นยำเบา หลังๆจะเริ่มเห็นคนเล่นเยอะนะ ผมว่ามันดีอย่างนี้นี่แหละ เนี่ย ค่อนข้างที่จะดีสวยงาม เนี่ยเสียงแน่นใช้ได้ เนื่องจากท่อรีดค่อนข้างยาวนะครับ ถ้าเทียบกับก๊อก19อะไรพวกนี้ก็จะตัวนี้ยาวกว่าไฮคาปาด้วยซ้ำเสียงแน่นสะใจ นะ โอเคครับ หากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ถามกันได้นะครับ พูดคุยกันได้ ทางเรารับซ่อมรับแต่งรับอัปเกรด หรือจะมาปรึกษากันก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอฝาก กดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ สอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ